Consumer Unit รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Schneider ผ่านการพัฒนาอย่างพิถีพิถัน ในปี สองพันสิบ เราเริ่มรับฟังความต้องการของผู้ใช้ที่หลากหลายกลุ่มผ่านกิจกรรม Focus Group เข้าศึกษาการติดตั้งที่หน้างานจริง เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ถึงลักษณะการใช้งานจริง ออกแบบรูปทรงผลิตภัณฑ์ ต้นแบบรวม ห้า สไตล์ แล้วเปิดโอกาสให้เจ้าของโครงการชั้นนำระดับแนวหน้ากว่า สิบ บริษัท เลือกแบบที่ชอบมากที่สุด นำไปสร้างเป็นชิ้นงาน prototype ทดสอบครั้งสุดท้ายด้วยการติดตั้งใช้งานจริงในโครงการบ้านจัดสรรคอนโดหลาย ๆ แห่ง และในวันนี้ Schneider จึงได้มาแล้ว ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมด้วยรูปลักษณ์ภายนอก และฟังก์ชันการทำงานที่เกิดมาจากความต้องการของลูกค้าอย่างแท้จริง ภายใต้สุดยอดผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Square D อี แอล
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.